เล็กไอศูรย์มีหนี้ สิบแปด ล้าน จำใจรับงานถ่ายแบบ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่ที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดี อย่างเล็กไอศูรย์ที่เข้าวงการมาจากการเป็นนายแบบ เล็กเริ่มใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศตั้งแต่อายุ สอง ขวบ โดยไปศึกษาต่อในประเทศอินเดียเป็นที่แรก ก่อนจะย้ายไปที่ประเทศเดนมาร์กแล้วตามด้วยเยอรมนี ทำให้เขามีความสามารถในการใช้ภาษา ทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาเยอรมัน ภาษาฝรั่งเศส ภาษาเดนมาร์ก ภาษาสวีดิช และภาษาละติน เก่งมากเลยทีเดียว เรียกได้ว่าพูดได้หลายภาษาเลยก่อนจะเข้าสู่วงการมายา เขาเคยทำงานประจำในบริษัทผลิตรถยนต์ กับมีกิจการส่วนตัวเกี่ยวกับธุรกิจเสื้อผ้า พร้อมทั้งยังเป็นนายแบบที่ประเทศเดนมาร์ก โดยมีผลงานโดดเด่นในขณะนั้นคือ งานเดินแบบแฟชั่นโชว์ของเคนโซ ต่อมาเมื่อกลับมาประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ได้ถูกทาบทามให้เป็นนายแบบโฆษณาผลิตภัณฑ์เฮนเนสซี่ และเดินแบบในงานแฟชั่นโชว์ที่สปอร์ตคลับต่อมาเวนิกเจริญปุระก็ได้นำมาให้ถ่ายแบบครั้งแรกในนิตยสารเปรี้ยว และมีผลงานออกมาต่อเนื่อง เขาได้เป็นหนึ่งในห้านางแบบยอดนิยมประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบ จากนั้นจึงเข้าสู่วงการการแสดงทางจอเงิน เรื่องแรกคู่กับสินใจหงไทยในเรื่องธาตุอารมณ์ และจอแก้วเรื่องแรกทางช่องเจ็ดในเรื่องแววมายุรา และมีผลงานทั้งจอแก้วและจอเงินหลายเรื่องจนช่วงหนึ่งได้หายหน้าหายตาไปจากวงการพักใหญ่เนื่องจากพิษเศรษฐกิจในยุคนั้นเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ยุคฟองสบู่แตก มีธุรกิจ เจ็ด อย่างตั้งแต่ร้านอาหารไปจนถึงนำเข้าและส่งออกสินค้า แต่สุดท้ายทุกอย่างหายวับไปกับตา เป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากๆ เหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลให้เล็กมีหนี้สินกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท ระบบหนี้ในตอนนั้นมี สอง รูปแบบ คือแบบแพ่งปลอดภัยไม่ติดคุกกับแบบอาญาที่ต้องติดคุกแน่นอนหากไม่ชดใช้ ซึ่งก็มีหนี้อยู่ประมาณ สิบแปด ล้านที่เป็นอาญาต้องใช้ให้หมดภายใน สาม ปีด้วยเหตุนี้เองทำให้เล็กตัดสินใจถ่ายแบบนูด ซึ่งเล็กเองเคยเผยกับสื่อว่าเป็นอะไรที่ไม่คุ้มค่ามากๆ ถ้าไม่ถ่ายก็คงไม่ได้กลับเข้าวงการบันเทิงอีก แต่ก็คงจะปลดหนี้ไม่หมด แต่การถ่ายแบบประเภทนี้เหมือนดาบสองคม มีคนชอบไม่ชอบ ตอนนั้นเล็กโดนโจมตีเยอะ เครียดถึงขั้นบินหนีไปอยู่เดนมาร์กกับคุณแม่ แต่สุดท้ายแล้วเล็กก็สามารถปลดหนี้ได้สำเร็จก่อนจะกลับมาแข่งขันในรายการ Dancing with the Stars แอนได้หวนกลับมาแสดงรายการอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันพร้อมทั้งเป็นที่ปรึกษาบริษัทในประเทศเดนมาร์กและลาว